สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะฮะสวัสดีกับพี่ๆนะครับที่รอจับมาแบ่งปันครับกับราคาแบ่งปันราคาพิเศษจับมาแบ่งปันให้พี่ในราคาพิเศษนะครับอ่าวันนี้มีมาให้เหมือนเดิมพี่ชายนะครับนะแล้วก็มีอัปเดตบางรายการนิดนึงนะครับก็ยังไงก็ฝากกันอุดหนุนด้วยแล้วกันนะครับกับรายการจับมาแบ่งปันครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะมีที่เด็ดเลยนะ พี่ๆห้ามพลาดนะครับนะก็แต่ราคาเบาๆก็รีบมาให้พี่ๆเลยนะครับส่วนมากน้องจะหาจับมาให้พี่ๆนะครับแล้วก็ มาแบ่งปันนะครับในราคาเบาๆครับนะชอบถูกใจ รายการไหนพี่ห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวนี้เราเริ่มจากรายการแรกกันเลย รายการแรกครับนะขอนำเสนอนะครับเป็นหลวงปู่อิ่มนะครับเป็นพระปิดตาพลิกดวงนะครับเป็นพระปิดตาพลิกดวงนะครับนะผมได้มาสององค์ครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อดินเผานี่ครับเป็นเนื้อดินเผาตะกรุดทองคำนี่ครับเอ้ยเป็นเนื้อดินเผากำไลทองคำพี่นี่ฮะ เนื้อดินเผานี่ครับกำไลทองคำคู่นี่ฮะ นะฮะได้มาสององค์พี่นะครับ ได้มาสององค์พี่นะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบหกครับนะองค์แรกนะครับและก็องค์ที่สองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าพี่ชายเลือกเลยนะครับย้ำว่านะครับกำไลทองคำนะครับราคานี้ครับฟังไม่ผิดพี่องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ รายการนี้รายการที่หนึ่งองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทครับถูกใจใครพี่ปิดเลยถ้ารับยกคู่เอาไปหกร้อยพี่รับยกคู่เอาไปหกร้อยพี่นะจัดไปพี่เลขโค้ดเบอร์เลขห้าครับองค์นี้องค์ที่สองครับใครไรใครได้พี่องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนั้นพี่ยกคู่หกร้อยพี่นะครับขอใครใครไวรีบจัดการเลยพี่นะครับและก็มีอีกหนึ่งองค์พี่ชายนะฮะเหมารวมมาส่วนรายการนี้จะเป็นรายการตะกรุดเงินนะครับและจะเป็นกำไรเงินคู่นะครับเลขโค้ดเบอร์เลขสี่ครับองค์นี้เอาไปสองร้อย องค์นี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะครับนะมีมาองค์เดียวพี่ขอสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่กำไรบวกบางเจี๊ยบนะครับบวกบางเจี๊ยบจริงๆพี่จำแบ่งปันคือน้องเปิดถูกแล้วนะครับนะเปิดถูกที่สุดแล้ว แล้วก็ครับเสือนอนกินนะครับนะยังไม่มีเจ้าของนี่ครับขอเปิดหน่อยพี่นะครับนะอ่ารายการนี้พี่นี่ฮะเสือนอนกินของพระอาจารย์ดิเรกพี่ชายนะครับ เนื้อก้นโคกติดหน้ากากทองทิพย์พี่ชายรีบปิดฮะองค์นี้เอาไปพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทพอนี่ครับราคานี้ไม่มีแล้วพี่นะครับนะยังมีเจ้าของนะฮะสองร้อยยี่สิบบาทต่อฮะรายการที่สี่นะครับส่วนรายการที่ห้า นี่ครับเนื้อก้นโคกตะกรุดทองนะตะกรุดเงินสองดอกพี่นะครับตรงสังกติแล้วก็ตรงใต้ฐานสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ โคตรถูกเลยพี่เบาให้จัดให้เลยพี่จัดให้ในราคาพิเศษแล้วจัดมาพี่รีบๆจัดมาเลยนะครับรายการนี้รายการที่ห้านะครับ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ตะกรุดเงินนะครับนะฮะต่อมาพี่รายการถัดไปครับ รายการถัดไปขอฝากนิดนึง ลูกอมนะครับเหลืออยู่องค์สุดท้ายแล้วนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับเหลืออยู่องค์หนึ่งองค์สุดท้ายแล้วพี่ชายนะครับมีกล่องพร้อมใช้งานครับเลี่ยมสามห่วงให้แล้วสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายนะมีองค์เดียวด้วยนะครับนะเลี่ยมกรอบเหลือองค์เดียวแล้วนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับขอมาเป็นรายการถัดไปนะครับสักครู่นะพี่นะ นะครับรายการที่เจ็ดพี่ชายนี่ฮะโอ้โหได้มาองค์หนึ่งพี่ นี่ครับหลุดหลุดเลยได้มาหนึ่งองค์พี่ชายรายการนี้เป็นพระสมเด็จชินบัญชรนะครับมีใบเซอร์ให้เรียบร้อยพี่ชายนะครับฝังตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะครับมีตาวัดเลขค้นเบอร์นะพร้อมพี่นี่คือบัตรรับรองพระแท้ครับมีหนึ่งชุดพี่ชายนะฮะนี่ฮะ ตะกรุดทองคำพี่สวยๆ นี่ฮะ พระผงสมเด็จนะฮะวัดระฆังนี่ครับ นี่ฮะ มวลสารจากวัดระฆังนี่ฮะ นี่ครับเลขคนเบอร์สี่แปดตามเลขบาร์โค้ดนะฮะตามใบใบเซอร์เลยพี่นี่ครับใบเซอร์จากวัดให้เลยนะครับนะชุดนี้นะครับนะแบ่งปันให้พี่นะฮะที่หกร้อยบาทหกร้อยบาทชุดนี้เลยพี่ตะกรุดทองคำด้วยนะ ผมจับหลุดๆมาให้นะครับนะเหลืออยู่องค์เดียวแล้วนะครับหกร้อยบาทนะครับลดไม่ได้แล้วพี่เด้อนะครับองค์นี้ลดไม่ได้แล้วเนอะนะครับนะต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปก็จะเป็นอ่าพระปิดตาผมได้มาหลุดมาห้าองค์ เฮ้ยหกองค์นี่ฮะอ่ารายการที่แปด รายการที่แปดครับรายการนี้ฮะโอ้โหสวยๆเลยพี่นะ รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะฮะ เลขคนเบอร์สองสามสามตะกรุดเงินนะครับนะเลือกเลยพี่นะ นะองค์ละสองร้อยบาทนะครับหลุดมาได้หลุดมาพี่องค์ละสองร้อยบาทเหมารวดเลยราคาเดียวกันเลยผมให้ราคาเดียวกันเลยพี่วันนี้ นะครับและก็รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดเงินเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์สองหนึ่งสี่นะสองร้อยบาทเหมือนกันพี่ชาย นะครับรายการที่ อ่าแปดรายการที่เก้านะครับ นะผมรวดเลยนะผมได้มาราคาเดียวกันผมไม่อยากบวกนะครับต่อมารายการถัดไปพี่ชายรายการที่สิบนะครับรายการนี้ตะกรุดสังวสัตว์นะพี่นะเลขคนเบอร์สามเจ็ดเก้า เนี่ยฮะเนื้อผงน้ำมันโบราณครับดูด้านหลังคมๆพี่ ด้านหลังคมๆเลยนะครับผู้ศรีมหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับวัดโพธิสะอาดนะฮะนี่รายการที่สิบนะองค์ละสองร้อยบาทพี่เลือกเลยนะครับได้มาแค่ห้าห้าเอ้ยหกองค์นะได้มาแค่หกองค์นะครับใครทันใครได้พี่นะครับเอาไปพิชารายการนี้เนื้อดำเป็นล้านฮะ เลขคุณเบอร์สี่ห้าสามนะครับนะตะกรุดสามกษัตริย์องค์นี้ก็สองร้อยพี่ชายนะครับจัดไปราคาเดียวกันเลยผมให้รวดเลยพี่นะใครไวใครได้นะครับนะต่อมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อรวมพุทธคุณนะฮะตะกรุดสามกษัตริย์พี่เลขคนเบอร์สามสี่หกนะฮะ เลขคนเบอร์สามสี่หกครับรายการนี้ก็สามเอ้ยสองร้อยบาทนะฮะ เลือกเลยพี่ชายชอบถูกใจองค์ไหนนะครับใครไวใครได้นะครับนะฮะ รายการที่สิบสามครับเนี่ยองค์สุดท้ายพี่ได้มาองค์สุดท้ายแล้ว สิบสามรายการที่พี่เลขคนเบอร์หนึ่งสามหนึ่งหามเงินหามทองพี่นะครับรายการนี้เนื้อผงน้ำมันนะฮะ ลงพุทธคุณนะครับนะนี่ฮะเลือกเลยพี่ผมให้ลวดราคาเดียวกันผมได้มาราคาเดียวกันให้ลวดเลยนะครับจับคู่ไม่ได้พี่นะ อ่าได้องค์ละสองร้อยเต็มที่เลยพี่นะถูกมากนะครับแล้วก็องค์นี้นะเป็น อี พี เมื่อวานพี่นะองค์ที่สิบสี่เป็นของ อี พี เมื่อวานครับเป็นอ่าพระปิดตาจัมโบ้สองนี่ฮะ มาพร้อมกล่องพี่ของรับประกันตีพระแท้แน่นอนเลขค้นเบอร์สามสิบสี่ครับนี่ฮะ เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินนะครับ นะร้อยหกสิบบาทนะครับร้อยหกสิบบาทนะองค์นี้นะเหลือองค์เดียวเลยนะครับเหลือองค์เดียวเลยพี่นะรายการที่สิบสี่ ต่อมาครับนะเป็นรายการที่สิบห้านี่ฮะเป็นส่งน้ำพี่ชายนะครับนะเหลือยังไม่มีเจ้าของครับนะใครจะได้เป็นเจ้าของพี่นะสวยๆเลยสามร้อยห้าสิบบาทโคตรคุ้มพี่ เลขค้นเบอร์เลขหกสิบแปดครับสามร้อยห้าสิบบาทพี่อย่างคุ้มฮะ เอาไปพี่ชายนะครับเนื้อสามกษัตริย์ครับสามร้อยห้าสิบบาทดูกล่องฮะ กล่องลิ้นชักด้วยครับนี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการที่สิบห้าอย่างคุ้มฮะ ต่อมารายการที่สิบหกครับ นี่ฮะ สิบหกเป็นเหรียญไหว้ครูครับหลวงปู่อิ่มนะฮะเลี่ยมพร้อมกรอบลงยาพันยศเสมือนจริงครับเลขค้นเบอร์สี่สิบเก้าเหรียญไหว้ครูนะครับพิมพ์หน้าวัวครับทรงหน้าวัวนะครับนะ นะฮะหลวงปู่เต็มองค์ที่ลึกไหว้ครูหกเจ็ดนะครับเหรียญไหว้ครูพี่ชายเก็บได้เก็บนะครับรายการที่สิบหก นะเอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพร้อมจะส่งสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะ นะครับต่อมารายการต่อไปพี่เป็นพระขุนแผน นี่ฮะได้มาองค์หนึ่งนะหลุดหลุดมาองค์หนึ่งพี่ชายสวยมากเลขค้นเบอร์ยี่สิบเก้าพี่นะเป็นพระขุนแผนส่วนอันนี้รุ่นนี้ออกที่สวนสงเกเปะหรือสวนสงหลวงปู่มหาศิลานะพี่นะนี่ฮะรุ่นล้านรวยพี่พระขุนแผนหัวใจขุนแผนหลวงปู่ศิลาพุทธาภิเษกแม่ตาเขียนยันในอักขระนะฮะ รายการนี้สวยนะผมเคยเปิดองค์นี้นะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบได้นะครับวันนี้ได้หลุดมาหนึ่งองค์นะครับหลุดหลุดมาหนึ่งองค์นะรายการนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่ท่วม สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการถัดไปครับพี่เป็นตะกรุดนะครับ รายการที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะยี่สิบสองตะกรุดหลุดมาห้าองค์ เนี่ยฮะ รายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้เป็นลงยาเหลืองไอ้ลงยาชมพู นะครับเลขค้นเบอร์สี่ศูนย์ฮะ ตะกรุดองค์ละสี่ร้อยนะพี่นะ ราราคาจองวัดนี่นะสองเก้าเก้าหรือสามเก้าเก้าแต่รายการเนี้ยถ้าเป็นรายการลงยาเนี่ยผมเหมามาก็คือคัดมาก็คือรายการลงยาจะเป็นรายการเซอร์ไพรส์และจัดสร้างน้อยกว่าไม่ลงยานะ นี่ฮะรายการนี้ดอกละสี่ร้อยบาทพี่ชายนี่ฮะนี่ลงยาชมพูนะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับต่อมารายการสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นลงยาส้มครับสิบเก้าเป็นลงยาส้มเลขค้นเบอร์ห้าห้าแปดนะครับองค์ละสี่ร้อยพี่ชายนะครับองค์ละสี่ร้อยจับคู่สามร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบแล้วกัน ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ เอ่อสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้าต่อมารายการยี่สิบเลขค้นเบอร์สองเจ็ดศูนย์ ยี่สิบเลขค้นเบอร์สองเจ็ดศูนย์องค์นี้เอาไปสามร้อยนะฮะองค์นี้เอาไปสามร้อยบาทพอ นะครับยี่สิบเอาไปสามร้อยบาทพอไม่ลงยานะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดลงยาไหมยี่สิบเอ็ดไม่ลงยาครับเอาไปสามร้อยบาทพี่เลขค้นเบอร์เจ็ดสามสี่ นะครับเจ็ดสามสี่นะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบนึงนะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะต่อมายี่สิบสองครับ ยี่สิบสองก็ไม่ลงยานะพี่นะเลขค้นเบอร์เจ็ดเจ็ดสามเอาไปสามร้อยนะพี่นะไม่ลงยาเอาไปสามร้อยครับนะรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามขอเป็นองค์นี้พี่ชาย ยี่สิบสามขออัปเดตจาก อี พี แล้วนะครับรายการนี้เป็นเหรียญดวงดีเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับใช้น้ำมันว่านนะครับเลขค้นเบอร์สองสองนะองค์นี้ขอสองยี่พอพร้อมกรอบ สองยี่พร้อมกรอบพอพี่ชายนะครับแล้วก็รายการที่ยี่สิบสาม และยี่สิบสี่รายการยี่สิบสี่มาเป็นสามกษัตริย์พี่ชายแบ็คโรเดียมลายทองนาค รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งนะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่ยี่ยี่ยี่ ยี่สี่นะครับแล้วก็รายการยี่สิบห้าก็สามกษัตริย์เหมือนกันนะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่ชายเลขค้นเบอร์นะฮะอยู่ในพี่นะสิบสองหรืออะไรนะเอาไปดูเอาเองนะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ นะครับวันนี้ก็มียี่สิบสี่รายการพี่ชายลองเลือกดูนะบอกเลยว่าเด็ดๆทุกองค์ชอบถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ